คามครับ ดูนะครับ นกนางแอ่นเยอะมากเลย แต่นี้ไม่มีฟาร์มนกนางแอ่นนะครับ แต่นกนางแอ่นเยอะมาก นกเยอะมากครับ แต่เป็นนกเอี้ยง นกกระยางขาว นกนางแอ่นนะครับ นกเยอะมากครับ นกส่วนมากเป็นนก เอี้ยงกับนกนางแอ่นนะ ถ้าเป็นปีกยาวๆเนี่ยพวกนกนางแอ่นครับตัวเล็ก เพราะแถวนี้เป็นที่ลุ่ม นกนางแอ่นก็จะชอบพื้นที่ตรงไหนที่มันมีน้ำ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านนะครับ นี่คือเกี่ยวข้าวนาปีครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอวาปี วาปีนะครับ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC 93 นะฮะ 93C ตอนนี้ออกใหม่ครับปีนี้ คันนี้ถอยมาใหม่นะครับ แต่ไม่ใช่รถเรานะ <laughs> เป็นรถของเถ้าแก่ คันนี้ถอยมาใหม่ครับ ยังไม่ได้แต่งคอนะ เกี่ยวข้าวล้มก็จะช้าหน่อยครับ ตอนนี้รถใหม่ยังไม่ได้แต่งคอ ก็เกี่ยวข้าวล้มก็จะช้าหน่อยครับ โอ้เนอะดูนกบินว่อนเลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้ง 17 ท่านครับ สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ Good morning นะครับ Good morning เด้อ สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้ง 34 ท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ไลฟ์สดของบ่าวรินทร์ เกษตรลงมือทำครับ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวครับ ก็เราก็ใช้รถของเราก็จะมาบรรทุกนะบรรทุกข้าวครับ โอ้ยนกเยอะมากครับ แถวนี้สารคามวาปีนะครับปูเยอะมากเลย มีคนดูทั้ง 62 ท่านครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับร่วมพบปะพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพการ พักการนา พักนัท พานิตา สวัสดีคนดูทั้ง 99 ท่านครับ ขอบคุณสำหรับหนึ่งกด ไลค์มานะฮะตอนนี้รถเกี่ยวข้าวของเราอยู่ที่วาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม แถวนี้ก็นี่งานเป็นงานที่สองนะครับ แถวนี้เม็ดข้าวดีครับ สวัสดีครับทั้ง 121 ท่านครับ ร่วมพบปะพูดคุยกันได้ครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ รถใหม่ยังไม่ได้แต่งคอ ก็เกี่ยวข้าวล้มก็จะ ติดติดขัดขัดบ้างนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ เสร็จงานนี้ก็ไปต่อด้านล่างนะครับ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 93G นะฮะ สวัสดีคนดูทั้ง 113 นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คนะครับว่าข้าวเต็มอุ้มยัง สองงานเต็มอุ้มเลยสุดยอดเลยครับ ตีไปยังไม่ถึง2 ไร่เลยครับนา2 ไร่นี่ สองงานนี้ นี่ โชเฟอร์กำลังเช็คนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง110ท่าน
มีกุญแจเบอร์19ปะ
19ว่ามีเลยครับ มันอยู่กับอีกขั้นหนึ่ง กุญแจอยู่รถขั้นหนึ่งไม่ได้เอามา
ไอ้กุญแจนี่บ่พวกกันซิมล็อกพวกกันเลย
มันอยู่ขั้นผุดหมดเลย19บ่ ไม่หนีเดี๋ยวผมหามึงก่อน